ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็เป็น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเวลา นะครับ ห้านาฬิกานะครับ ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกา ยี่สิบแปด นาทีนะครับตัวเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ขึ้นแปดค่ำนะครับวันพระนะครับขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีเถาะ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับสีประจำวันสีส้มนะครับ ตอนเช้าเราก็จะมาเปิด แผงกั้น ทางเข้านะครับแผงกั้นทางเข้า นะครับ ตอนเช้า
สวัสดีค่ะไปเลยทีนี้ ไป เช็ดถูศาลากันนะคะสิ ส่วนน้ำเอา <laughs> ไปไปไปด้วยกัน <laughs> ดูดู เส้นใหญ่มาเร็วเอา เอาเส้นใหญ่เราจะไปด้วยกันนะ มา มาเร็วเร็วเร็วมา
ครับเราก็เปิดแผงกั้นนะครับ ทางเข้า ลานปูนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทรายนะครับ เพื่อจะติดตัวหนอนนะครับทรายติดตัวหนอน อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับอันนั้นก็เป็น ศาลาธิดาเศรษฐี นี่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็น สวนหย่อมนะครับสวนหย่อม ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับศาลา ทรงไทยนะครับ ที่ประดิษฐานของ องค์ปู่จำลอง ก็จะมีเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอิฐตัวหนอนนะครับอิฐตัวหนอน อันนี้เป็นก้อนอิฐตัวหนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กองทราย อิฐตัวหนอนนี่เราจะนำ อันนี้นะครับอิฐตัวหนอนเราจะนำขึ้นมานะครับวาง ตรงบนฐานนะครับบนฐาน ชั้นที่สองนะครับขององค์ปู่ นะครับตอนนี้เราก็ นะครับนำทรายนะครับมารองพื้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรายังจะ ต่อไปก็จะนำตัวหนอนมาวาง บนพื้นนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ก้อนเมฆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเศียร องค์ปู่นะครับอันนี้ลำตัวนะครับ นี่นะครับลำตัว นี่ก็จะเป็น ศาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะครับศาลพระพรหม นี่นะครับศาลพระพรหม
ขึ้นไร้สายค่ะเพราะว่าเด็กอยู่กับย่านะคะก็เลยดูแลเขาพยายามที่จะได้ลงมานะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ร้านนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ คาเฟ่ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ทางเข้านะครับ ตรงนี้เราจะขยาย เอาดินถมออกมานะครับ นี่นะครับ เอาดินแล้วก็เราจะทำ ถนนเข้านะครับถนนเข้า ตรงนี้นะครับ ทำถนนเข้า แล้วเราก็วางท่อไว้แล้วนะครับวางท่อ ท่อก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบท่อนนะครับสิบท่อน สิบท่อนก็สิบเมตรนะครับท่อนละหนึ่งเมตร เราจะทำถนนนะครับเข้าไป ด้านนี้นะครับ ก็จะมีถนนทางเข้านะครับก็จะเป็นสี่ทาง ส่วน โซนนี้ก็จะเป็นสองทางนะครับ สำหรับประตู ถนนเข้าด้านนี้ก็จะเราจะมีแผง เหล็กกั้นนะครับ ตอน สิบเก้านาฬิกานะครับเราก็จะปิด ตีห้าหรือหกนาฬิกาเราก็จะเปิดนะครับ เราก็จะเปิด นะครับจะมีแผงเหล็กกั้นนะครับสองทาง สองทาง อันนี้ถนนเราอยู่นี่ก็เป็นถนน ทางหลวงชนบทสน สี่ศูนย์หกแปดนะครับ องค์ปู่เราก็จะอยู่ติดถนน ห่างจากถนนริมถนนนะครับสอง สี่ศูนย์หกแปดนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้ก็จะไปบ้านน้ำเที่ยงห้วยน้ำเที่ยง นี่ก็จะไป จำปาดงเหนือ ตอนเช้าเราก็เปิดนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับอยู่ในบริเวณหน้าองค์ลานปู่นะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น ร้านป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับ จำหน่ายเป็นประเภทเสื้อผ้านะครับผู้ไทย เสื้อผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้ากระโปรงผ้าขาวม้า แล้วก็ผ้าถุงลายขอ ลายมีต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ ร้านจิมมี่เรื่องจริงหรือโอสตอรี่นะครับเมกสตอรี่ นะครับ ถ่ายรูปด่วนนะครับใส่กรอบ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด แปด เพื่อนะครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับสามารถ ติดต่อได้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ก็จะเป็น ร้านนะครับขายน้ำแข็งใส ขนมหวานรวมมิตรนะครับ ของแอนแฟมิลี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านนะครับขาย เส้น นะครับประเภทนะครับพวกมาม่าพวก โจ๊กนะครับ ต่างๆนะครับ ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็น ลุงพลป้าแตนนะครับคาเฟ่นะครับ จำหน่ายเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ สามารถ แวะเข้า อุดหนุนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับร้าน ขายเครื่องดื่มนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นของ เน่งเมเดนะครับน้องมุกดานะครับดูแลนะครับกับ เอส อาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านขาย นะครับปลาแห้งนะครับเนื้อแห้ง เพื่อเป็นของฝากนะครับสำหรับผู้เดินทาง นะครับมาหลังจาก มานมัสการ นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้นะครับสีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า แล้วก็เซรั่มนะครับแล้วก็ครีม กันแดดเสื้อปาริจิตนาคราช เสื้อคอปก แล้วก็ คอปกแขนสั้นแขนยาวนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับช่วยลุงช่วยป้าได้นะครับ แล้วก็มีนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบนะครับ แล้วก็สมุนไพรวังไพร มาได้พิษบายรัชนีลูทินแซดบายมั่งมี แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถนะครับของคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับสามารถ นะครับซื้อหาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ศูนย์ เก้าแปด ห้าหกห้าห้า สองหกหก ศูนย์หกสาม สองสี่สอง ห้าหกสี่สี่และศูนย์ นะครับก็ ศูนย์ นะครับเก้าสอง สามเก้าสอง สี่สี่ห้าแปดนะครับ ก็ในนามนะครับ ช่องหมวดฟืนเนอร์นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟืนเนอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ